สวัสดีครับพบกับเรานะครับ
โอ้ ดูต้องกำตะเลิดนะครับ
โอ้จะขึ้นรถพิษนะ
อยากขึ้นรถ ไม่สนใจรถตัวเองนะครับ
ครับวันนี้ก็ พบกับเรานะครับในช่องพลายเสียมสั้นขวัญเมืองนะครับวันนี้ก็อีกวันนะครับของการทำงานนะครับ วันนี้จะไป แห่งานนะครับผ้าป่าสามัคคีอยู่ที่ วัดป่าหนองพยมครับพิมานพลเงินนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ช้างเยอะนะครับวันนี้ช้าง
โอ้
เกือบ ไม่เกือบนะครับประมาณเกือบ20ตัวนะครับ
20
นี่
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ ก็เป็นงาน
20 เชือก20เชือก
ใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็น
งานช้าง
กลุ่มช้างวัฒนธรรมนะครับทีมงานช้างนุ่มเสงนะครับวันนี้เยอะพอสมควร
วันนี้เราไปกัน มีน้องบุญส่งไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้ส่งไปด้วยส่ง
น้องส่งไปด้วยนะครับขึ้นรถเรียบร้อยนะครับอยู่กับพี่ควันนะคะวันนี้ เรามาดูกองผ้าป่าของเรานะคะ
โอ้เรายังไม่ได้เสียบอันนั้นเลยนะครับ
ของเราคือตั้งตรงนี้นะคะ
ทำไมไม่เอาให้เต็มครับนี่
อาจจะน้อยเดี๋ยว <laughs> ใส่อีกก็ได้ ว่าจะให้แพนมาใส่
อ๋อ สาธุสาธุข้าพเจ้าในคน ต่อสู้และทำบุญ ผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ก็ให้เป็นบุญอานิสงส์ช้างของข้าพเจ้าทุกเชือกแล้วก็ให้ ครอบครัวของข้าพเจ้าทุกท่านทุกคนจงสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขตลอดปีและตลอดไปเด้อ สาธุสาธุสาธุเด้อ
เดี๋ยว
มั่นขวัญยืนนะครับ
อ๋อแต่ก็จะยกบ้างนะคะ ไปทางนั้นนะคะ
นี่ก็เราก็ อธิษฐานนะครับการทำบุญนะครับก็ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลอย่างเขาว่านะครับ
ต้องไว้ตรงกลางเลย
แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงทั้งช้างทั้งคน ทั้งครอบครัวของลูกหลาน นี่ก็ขวานเต้ยนะครับมาแล้วนะครับขวานเต้ยมาแล้ว ตื่นตั้งแต่ตี 6ครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ
แทน
นี่เนาะ
มาใส่ผ้าป่า
ก็จะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ไม่ ยังขาดนะ หาพูดมีจิตศรัทธายังไม่เจอ
ก็ใส่ตัวเองไปก่อนนะครับ
แต่ยกเพิ่มนะคะ
เหมือนกับ เขาว่านะครับ ใครทำคนนั้นก็ได้นะครับ อันพญาพูดว่ายังเนาะจาน
บุญนั่นมีผู้ใดปันแจก มันบ่แตกออกได้คือไม้ละภาคกลาง คือจังเขาไผกินไผก็อิ่มมันไฟอิ่มท้องผู้คนนั้นบ่กิน
แมนสาธุ นี่นะครับเด้อคือ พญาเพิ่นครับ จากขวนเตยครับ รักพี่เป้าไม่ต้องรักมากแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
แต่งตัวกัน
ขาดยังเนาะขาดมีดขาดตะขอบ่ครับ
บ่ มีดตัวละ
ครับขาดยังกะเอาเลยให้ครบเด้อครับเด้อ
ไป
นี่ก็ควานเทนก็มาแล้วนะครับ
ภาระวันนี้
ภาระวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับควานเทนก็สบายนะครับวันนี้ ครับ <laughs> ควานเทนบอกว่าอยากให้มีงานแบบนี้บ่อยนะครับเพราะว่ามาก็ช้างก็
อันนี้เจียเล่าเลยเจีย
สะอาดแล้วนะครับที่พักช้าง เพราะว่านาฬิกาปลุกของเรามาปลุกตั้งแต่ตี 4นะครับ ตั้งแต่ตี 4ก็เราก็เลยทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับควานเทียนก็สบายแล้วนะครับวันนี้ก็รอแต่ไปเอา หญ้าที่เจกนะครับ วันนี้27ก็หญ้าก็มานะครับ27เนี่ย ครับวันนี้หญ้าก็มานะครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่วัดเลยนะครับ โอ้ เราปอนไปแล้ว
ดูนาฬิกานะครับไปดูนาฬิกานะครับ
นาฬิกาอะไรครับ
นาฬิกาที่มาปลุกวันนี้ค่ะ
โอ้
พี่เห็นในชาร์จ power bank ครับ
ครับตอนนี้ช้างของเราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลายขวัญเมือง พลายบุญทรง หรือว่าพลายทองคำนะครับตอนนี้ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับตื่นเต้นนะครับงานนานๆทีนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ก็จะตื่นเต้นประมาณนี้นะครับ
เต้นจะขึ้นรถ เล็กทุกทีเลยทองคำ
ทองคำในสงสัยอยากได้10 ล้อนะครับควานต้องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ช้างก็เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะไปทำงานนะครับเพราะว่างานวันนี้นะครับแต่เช้านะครับ สองหนุ่มสองพลายก็เรียบร้อย อะไรเนี่ยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นพ่อมหาทองคำนะครับฝั่งนู้น เนี่ยครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับงานคือเงินเงินคืองานนะครับ
อันนี้งานคืองานคือบุญครับงานเอาบุญครับ
อันนี้มันเป็นงานนะครับอันนี้งานบุญนะครับเป็นสองงาน
งานบุญครับ ไม่จำเป็นต้องเงินครับเราไปด้วยใจครับ
ครับก็มีเหมือนกันนะครับถ้าได้ก็ดีครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติครับ <laughs> แต่เราจะไม่
นี่คือนาฬิกาปลุกของเรานะครับมาแต่เช้ามืดนะครับนาฬิกาปลุก ตี 4เลยนะครับ หมูอ้วนนะครับหมูอ้วนนะครับ หมูอ้วนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับสงสัยจะนอนไม่หลับนะครับเมื่อคืน เดี๋ยวถามนะครับเมื่อคืนนอนหลับไหมครับ
บอหลับหลับตื่นตื่นครับ
หลับหลับตื่นตื่นตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้วันนี้จะไปกับใครครับวันนี้
มื้อนี้ก็ต้องมาหาทองคำแหละครับเพราะว่าควานเล็กเขามีเมียคุมครับ
โอ้ ครับโอ้ครับอันนี้โสดใช่ไหมครับ
โสดครับ
อ๋ออันนี้มากับคนโสดนะครับจะไปกับคนโสดนะครับวันนี้โสดเจอโสดเป็นโสดไหมครับ
ครับ สดครับ สดแต่ยังไม่จริงครับ
โอ้สดแต่ยังไม่สิงนะครับหมูอ้วนบอกว่าสดแต่ยังไม่สิงนะครับอันนี้ FC ตัวจริงนะครับนี่มาทุกวันนะครับ มาให้กำลังใจชาวช้างทุกท่านทุกคนนะครับ ไปทุกช่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปทุกช่องนะครับหมูอ้วนของเรานะครับ รักทุกช่องนะครับ ไม่ว่าจะ
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ
โอ้รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับหมูอ้วนบอกนะครับ นี่คือ
สโลแกนมหาทองคำ
นี่แหละครับ ทีมงานของเราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมที่จะเดินทางนะครับ
ก็กลับมานี่เพราะว่าผมไป ขึ้นรถไปสุด
ทองคำก็กินหญ้าอยู่ในรถรออย่างอร่อยนะครับในช่วงที่รอควานนะครับ ส่วนควานเต้ยก็ จะอยู่ฝั่งนี้ วันนี้เขาไม่มีหมวกแดงนะครับวันนี้นะครับ
ผมไม่ของเรียกว่า
วันนี้ใส่เสื้อขาวนะครับ
เอาเวทกลับอีกแล้ว
อ๋อ ใส่เสื้อเดี๋ยวเขามีแจกนะครับ
อ๋อครับผม
สายบุญครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอยู่ในรถมีนะครับเป็น
แต่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
หมวกแดงไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อผม
ถ้าอยากใช้ก็ไปใช้ได้ครับเผื่ออากาศร้อน
อ๋อครับผม
วันนี้ลืมพระหรือเปล่านะครับ
ไม่ลืมครับพี่ครับ
โอ้นึกว่าลืมวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปให้บ่าวากันก่อนนะครับเพราะว่ากลับมาเดี๋ยวไก่กินหมดก่อนนะครับ นี่ เอากล้วยให้บ่าวาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไก่กินหมดก่อน เพราะว่าไก่เยอะเหลือเกินนะครับโอ้ เอาวาวาขอบคุณครับก่อนลูกครับ ดังๆลูก บายบาย บายบายยงบายบายยงบายบายบาย เอา ให้เป็นเครือเลยครับนี่ดูครับอู้ ยัดทั้งเครือเลยครับ วาวาของเรานะครับโอ้ ดูครับดู ครับ มันจะเข้าไปได้ไหมลูก ฮะ ดูอ่ะ โอ้ โลภมากเหลือเกินนะครับ ดูครับดูหกเต็มเลยนะครับ เข้าปากครึ่ง ออกมาข้างล่างข้างนอกครึ่งนะครับดูกินครับดูอาบอาบเลย ดูครับ เมย์ก็ยืนดูนะครับ ยังไงก็ฝากช้างนะครับควานเทนนะครับ
ครับฝากได้ครับ
ฝากนะครับวันนี้ฝากช้างนะถ้ามีเห็ดก็เอามาให้กินอีกนะครับ
ครับ อันเก่ากินหมดหรือยังครับ
โอ้ หมดแล้วครับโอ้อร่อยมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมปลูกไว้เยอะเดี๋ยวผมจะไปเก็บอีกครับ
โอ้ ควานเทนว่าปลูกไว้เยอะนะครับ ไม่เห็นดามมัน ไม่เห็น โอ้อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ อยู่บนนั่นดี ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามและก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับมาแล้วก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ